หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักว่าคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทำหน้าที่อะไรบ้าง คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย เป็นคณะบุคคลนะครับที่เรารวบรวมจากผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ที่มาช่วยมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีดร.วรพงษ์นันทาภิวัฒน์เป็นประธานคณะกรรมการ มีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายอาชีพเลยเข้ามาช่วยกันทำงานเพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ โดยพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ทำงานเสนอแนะช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาแก่มหาวิทยาลัย ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ แล้วก็ช่วยกันเสริมการบริหารงานของมหาวิทยาลัยอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกให้แก่มหาวิทยาลัยในการสนับสนุนนโยบายของท่านอธิการ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาของคณะกรรมการของเรานะครับ จัดงานราตรีแม่โจ้นะครับ เพื่อหารายได้พิเศษให้กับมหาวิทยาลัย สนับสนุนการมอบทุนการศึกษาเพื่อส่งต่อโอกาสให้กับน้องนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการจัดงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปี งานแข่งขันกีฬาศึกชกมวยกำปั้นสถานโลก ฉลองแม่โจ้ 90 ปี สนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์โครงการผู้นำการเกษตรยุคใหม่ MacLead โครงการ Green University Ranking สนับสนุนรถไฟฟ้า Kick Off มุ่งสู่การเป็น Green University สนับสนุนโครงการจัดแจงแต่งสวนคือแม่ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบศาลเจ้าแม่โจ้ ให้เป็นศูนย์รวบรวมพันธุ์พืชนานาชนิด ให้เป็น Smart Landscape ให้คำปรึกษาพร้อมผลักดันให้ดำเนินการติดตั้ง Solar Roof ในมหาวิทยาลัย สนับสนุนกิจกรรมด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม การจัดทำรถกระทงใหญ่ สืบสานงานยี่เป็งเชียงใหม่ สนับสนุนครัวอิ่มอุ่นเพื่อพี่น้องแม่โจ้ และอีกหลากหลายกิจกรรมที่ช่วยให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นรูปธรรมรวมถึงการประสานงานเครือข่ายต่างๆ ให้มหาวิทยาลัยสามารถดำเนินกิจกรรมและพันธกิจต่างๆ ได้อย่างคล่องตัวและสะดวกยิ่งขึ้น เราจะแบ่งเป็น 4 ด้านด้วยกัน ด้านแรกคือด้านการจัดหาทุนการศึกษาให้แก่น้องนักศึกษาผู้ขาดแคลน ด้านที่ 2 คือการช่วยเหลือมหาวิทยาลัยในการมุ่งเข้าสู่ Green University ในการยกระดับ ranking ของมหาวิทยาลัยเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านความยั่งยืน และมหาวิทยาลัยสีเขียว ครับในด้านที่ 3 เรามีแนวคิดในการจัดโครงการพัฒนาผู้นำยุคใหม่ด้านการเกษตรให้กับประเทศไทย ด้านที่ 4 คือการช่วยขับเคลื่อนนำงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เข้าสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ เพื่อนำรายได้เข้าสู่มหาวิทยาลัย ให้ประชาชนได้เข้าถึงผลงานวิจัยที่ดีๆต่อไป และในปีนี้ทางคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสัมมนา คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยทั่วประเทศครั้งที่ 9 นี้อีกด้วยสำหรับงานประชุมสัมมนาในครั้งนี้ เราจะจัดในหัวข้อ บทบาทคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย มุ่งสู่ประเทศไทย Net Zero 2065 เป็นการระดมความคิดของคณะกรรมการส่งเสริมจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศทั้ง 148 แห่ง ในการช่วยกันผสานกลยุทธ์งานวิจัย การเรียนการสอน การบริหารจัดการวิชาการ รวมถึงแนวคิดกรีนและความยั่งยืนต่างๆ ผสานกลยุทธ์ช่วยธุรกิจมุ่งสู่ Net Zero ในการรับมือและการก้าวข้ามข้อจำกัดในการค้าในตลาดทุนของโลกด้วย ซึ่งในการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้ เรามีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายน ปี 2567 จังหวัดเชียงใหม่ โดยจัดที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และโรงแรมแชงกรีล่าจังหวัดเชียงใหม่ พวกเราชาวแม่โจ้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ พวกเราหวังว่าพวกเราจะได้มาช่วยกันคิด ทำผสานกลยุทธ์ แล้วก็คิดแนวทางต่างๆ เพื่อร่วมกันช่วยมหาวิทยาลัยของท่านและของเรา ในการพาประเทศไทยมุ่งเข้าสู่ Net Zero 2065 ได้อย่างแท้จริง
ผมในฐานะประธานกรรมการส่งเสริมของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จึงจะขอเรียนเชิญ กรรมการส่งเสริมทุกท่านให้เข้ามาร่วมประชุมสัมมนากับเรา ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริม ซึ่งก็เป็นผู้เกี่ยวข้องในวงการธุรกิจและการศึกษา ก็จะได้มีส่วนร่วมในการหารือและก็หาข้อแนะนำในการที่จะทำให้ประเทศเราบรรลุการที่จะเป็น Net Zero ในปี 2065 แล้วก็จะช่วยในเรื่องของ Green University Ranking ต่างๆด้วยครับ